ต่อภาษีรถยนต์ประจำปี ง่ายๆ เพียง 4 ขั้นตอนกันค่ะ ขั้นตอนที่ 1 นะคะ เราต้องเตรียมเลยรายการจดทะเบียนรถไปกันค่ะ ขั้นตอนที่ 2นำรถเข้าตรวจตรอ แต่ถ้ารถไม่เกิน 7 ปี ไม่ต้องนำตรวจตรอค่ะ ขั้นตอนที่ 3นำรายการจดทะเบียนรถซื้อพรบค่ะ ซื้อพรบรถยนต์ค่ะ ขั้นตอนที่ 4 ค่ะ เราเข้าสำนักงานขนส่งเลยค่ะ ลืมหางพรบนะคะ หางพรบ ถ้าเราอยากรู้ว่าเราต้องเตรียมเงินจ่ายเท่าไหร่ เราดูตรงนี้เลยค่ะ วันที่เราเสียภาษีปีที่แล้วค่ะ 1,050 บาท คันนี้ค่ะเป็นก็เตรียมเงินเลยค่ะ 1,050 บาท ขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
บาย
ง่ายๆ เพียง 4 ขั้นตอน ก็ได้ป้ายวงกลมมาเรียบร้อยแล้วค่ะ อย่าลืมติดหน้ารถกันนะคะ